เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเบลมิรู จูแซม มาลาตี เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโมซัมบิก และคณะเข้าพบแกนนำพรรคเพื่อไทย นำโดยนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย นางนลินีทวีสิน ประธานคณะทำงานนโยบายด้านต่างประเทศ และนางสาวสรัสนันท์ อนนบพร ว่าที่สสขอนแก่น และคณะทำงานนโยบายด้านต่างประเทศ เพื่อหารือถึงแนวทางการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับโมซัมบิกในการค้าการลงทุนและวาระอื่นๆ ตั้งแต่ความร่วมมือทางการพัฒนาด้านทางการเกษตร การประมง การพัฒนาสินค้า การตลาด ตลอดจนด้านพลังงานโดยนายเบลมิรูกล่าวแสดงความยินดีกับพรรคเพื่อไทยกับผลเลือกตั้ง พร้อมขอให้ได้รัฐบาลใหม่และผู้นำใหม่โดยเร็ว เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ทางการค้าการลงทุนระหว่างกันในอนาคต เนื่องจากนับตั้งแต่การเยือนประเทศโมซัมบิกอย่างเป็นทางการของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ก็ไม่มีการกระชับความสัมพันธ์อีกเลยตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา ทางด้านนายเศรษฐากล่าวว่า ทวีปแอฟริกามีศักยภาพตลาดที่น่าสนใจ มีทรัพยากรทางธรรมชาติเป็นจำนวนมาก มีประชากรเยอะ อัตราการเกิดสูง ซึ่งพรรคเพื่อไทยมองเห็นความสำคัญและโอกาสทางการค้าการลงทุนกับประเทศโมซัมบิก และประเทศในแถบแอฟริกาเป็นอย่างมาก ไม่ว่าใครจะเป็นผู้นำประเทศไทย ควรต้องเป็นผู้นำในการเจรจาการค้าขายอย่างจริงจัง ในส่วนของพรรคเพื่อไทยจะช่วยประสานภาคธุรกิจจับคู่เจรจาค้าขายอย่างต่อเนื่อง และพร้อมที่จะทลายทุกอุปสรรคเพื่อประโยชน์ต่อประเทศแน่นอน